มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิโดยคณะรัฐศาสตร์ค่ะ ก็เกิดการบูรณาการร่วมกันนะคะจนกระทั่งเกิดงานวันนี้ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นค่ะ ในการเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะคะ โดยที่เราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้นะคะ ไป รายงานต่อทางจังหวัดนะคะ เพื่อจะนำไปสู่กระบวนการในขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนของเช้านี้นะคะ หลังจากมีการเปิดเป็นพิธีเปิด เวทีวันนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการประชาพิจารณ์แล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ โดยเราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นกิจกรรมคือคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลค่ะ จะนำเสนอข้อมูลที่มาที่ไปเหตุผลนะคะ ในการที่จะต้องปรับปรุงอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลในครั้งนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นในช่วงนะคะสำคัญแล้วค่ะก็คือเป็นช่วงที่พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องค่ะทุกท่านที่นี่ค่ะจะได้ แสดงความคิดเห็นนะคะ โดยที่พวกเราก็จะเป็นทีมรับฟังความคิดเห็นทุกความคิดเห็นมีค่านะคะ แล้วเราก็จะไม่ละทิ้งนะคะ ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถึงในเรื่องของแนวทางการพัฒนาศาลเจ้าพ่อพญาแลค่ะ
การจัดงานประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ เกิดจากผู้จัดการปกครองศาล และผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าได้มีความเห็นพร้อมกันมีมตินะฮะในการรื้ออาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเดิม และก่อสร้างอาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ขึ้นมาทดแทนซึ่งการรื้อถอนเพื่อปรับปรุงทางอำเภอเมืองชัยภูมิได้ขอความร่วมมือมหาลัยราชภัฏชัยภูมิซึ่งมีภารกิจหลักคือการให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ในท้องถิ่น จึงได้ดำเนินการจัดงานประชาพิจารณ์เสนอข้อคิดเห็นโครงการก่อสร้าง และปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะข้อคิดเห็น ไปใช้ในการก่อสร้างและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาลัยราชภัฏชัยภูมิรองศาสตราจารย์ดร.ศิริวัฒน์โพธิเวชกุลกล่าวเปิดงานประชาพิจารณ์ เสนอข้อคิดเห็นโครงการก่อสร้างและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลต่อไปครับขอบคุณครับ
เรียนท่านนายกสภา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยวัฒนศักดิ์ ท่านอดีต ผู้บริหาร จังหวัดชัยภูมิท่านอดีตนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ท่าน ผู้จัดการปกครองศาลเจ้า ท่านผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าทุกท่าน ท่านผู้บริหารทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และที่สำคัญยิ่งคือ ต้องขออนุญาตเรียนต่อ พี่น้องประชาชน คนชัยภูมิทุกตำบลทุกอำเภอที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ผม รองศาสตราจารย์ดร.ศิริวัฒน์ โพธิเวชกุล อธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ให้เป็นผู้แทนของจังหวัด มา ให้การต้อนรับ และเป็นประธานเปิดงานประชาพิจารณ์ เสนอข้อคิดเห็นโครงการก่อสร้างและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลในวันนี้ครับ ดังที่พวกเราทุกคนทราบครับว่า ศาลเจ้าพ่อพญาแล เป็นมิ่งขวัญ เป็นที่เคารพสักการะ ของชาวจังหวัดชัยภูมิและ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศศาลเจ้าพ่อพญาแล ได้ก่อกำเนิดให้ ชาวชัยภูมิ ร่วมใจกันสร้าง เพื่อระลึกถึงเป็นวีรกรรมครั้งสำคัญของท่าน ไว้ตรงสถานที่ที่พระยาภักดีชุมพลถูกประหารชีวิต ณ บ้านหนองปลาเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองชัยภูมิตลอดมา ศาลเจ้าพ่อพญาแล ได้รับการดูแลโดยผู้จัดการปกครองศาลเจ้า และผู้ตรวจตราสอดส่องศาลเจ้าทุกคน ได้ร่วมกันประชุมคณะกรรมการศาลเจ้า ได้มีความเห็นพ้องกัน มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วจนกระทั่งมีมติ ให้มีการก่อสร้างและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลให้สมพระเกียรติ โดยให้รื้ออาคารศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเดิม และก่อสร้างอาคารเจ้าพ่อพญาแลหลังใหม่ขึ้นมาทดแทน ดังที่ คณะกรรมการได้กล่าวรายงานไปแล้วครับ แต่เนื่องจากศาลเจ้าพ่อพญาแล มีความเกี่ยวข้องและเป็นที่สักการะ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชัยภูมิทุกคน จังหวัด และคณะกรรมการ จึงได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางเป็นมหาวิทยาลัยของคนทั้งแผ่นดิน เป็นมหาวิทยาลัยของพระราชา ได้เข้ามาจัดให้มีการทำประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีเกียรติทุกท่าน ต่อการก่อสร้างและปรับปรุงเพื่อนำความคิดเห็นและข้อเสนอแนะดังกล่าว จากผู้มีส่วนร่วมทุกท่านทุกฝ่าย มาประกอบการดำเนินการก่อสร้างออกแบบและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลแห่งนี้ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นงานกลางในการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เป็นมหาวิทยาลัยของคนชัยภูมิและท้องที่ใกล้เคียง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิดำเนินการในด้านนโยบายการพัฒนาท้องถิ่นอย่างชัดเจน เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยรับพระบรมราชโองการให้ดำเนินการเพื่อพัฒนาทุกส่วนของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งขณะนี้ทุกท่านทราบครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิใช้โครงการ ABC 6D ซึ่งเป็นที่รู้จักกันไปทั้งแผ่นดินนี้ ว่ามหาวิทยาลัยจะร่วมกับพี่น้องประชาชนในการพัฒนาทั้ง 6 ด้านของเยาวชนและประชาชนคนชัยภูมิ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้เราจะเน้นเรื่องวัฒนธรรม ในความเคารพต่อผู้มีพระคุณของคนจังหวัดชัยภูมิ วันนี้จังหวัดชัยภูมิของท่านครับ ได้รับความไว้วางใจจากทุกภาคส่วน รัฐบาลใช้โครงการเพื่อการช่วยเหลือบุตรหลานของท่านคนชัยภูมิให้มีงานทำ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิใช้โครงการที่เรียกว่า U2T University to ตำบล มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ได้รับสัดส่วนการจ้างงาน 1,200 อัตราให้กับบุตรหลานของท่าน ที่จบการศึกษาแล้วปริญญาตรียังไม่มีงานทำ3 ปี 600 คน ให้กับพี่น้องประชาชนอีก 300 คน ให้กับนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่อีก 300 คน เพื่อให้การศึกษาของจังหวัดชัยภูมินี้เจริญรุ่งเรือง ทุกคนได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล เพื่อมาร่วมกันพัฒนาจังหวัดชัยภูมิด้วยกัน โดยให้มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และจังหวัดชัยภูมิ รวมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาล ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่น ชัยภูมิแห่งนี้ ด้วยโครงการ U2T ฝากท่านไว้นะครับ University to ตำบล จะเป็นโครงการที่จะทำให้บุตรหลานของท่านมีงานทำอย่างต่อเนื่อง และสามารถพัฒนาทุกตำบล 1,200 คนของราชภัฏชัยภูมิ จะลงไปอยู่ทุกตำบลทุกอำเภอ ตำบลละประมาณ 10 ถึง 20 คน และจะร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนพัฒนาด้านนี้รวมทั้งวันนี้ครับ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมของการพัฒนาวัฒนธรรมของจังหวัด ซึ่งมหาวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จะช่วยกันแสดงความคิดเห็น มุมมอง และ ทัศนะของท่าน เพื่อให้คณะกรรมการและผู้ดำเนินการได้บันทึก อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในงานที่จะเอาไปพัฒนาทิศทางการก่อสร้างการปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลอันเป็นที่เคารพของพวกเราทุกคน ในโอกาสนี้ ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมในนามตัวแทนของจังหวัด ขอเปิดงานประชาพิจารณ์เสนอข้อคิดเห็น โครงการก่อสร้างและปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลโดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเป็นแกนกลาง ขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามเจตจำนงของทุกฝ่าย ดังจุดมุ่งหมายทุกประการ ขอบคุณครับ
วันนี้ที่เราจัดประชาพิจารณ์นั้นเนี่ย กระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นเนี่ย หมายถึง ราชการไปฟังเสียงประชาชน ไม่ใช่ ประชาชนมาฟังเสียงราชการ นะครับ เพราะในกระบวนการจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ย จำเป็นครับ เพราะระบอบประชาธิปไตยนั้น อำนาจสูงสุดคือปวงชน ประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่จะเป็นแต่งตั้งเลือกตั้ง ขึ้นมาเป็นผู้บริหารจะต้องไปฟังเสียงประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับกระบวนการ หรือระเบียบ สำนักนายกนั้น เราจะต้องมีพระราชบัญญัติการมีส่วนร่วมของประชาชน นั่นหมายความไงต้องให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันคิดว่าควรจะทำยังไงนะครับแต่ว่าถ้าผมทราบจากท่านอาจารย์สานนท์ซึ่งเป็นประธาน คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อใช่ไหม แล้วบอกว่า ศาลคณะกรรมการได้ไป ทำกระบวนการถามไถ่ประชาชนแล้ว ว่าเห็นด้วย ที่จะ ปรับปรุงโดยการ วางรากฐานใหม่ให้แข็งแรง ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเข้ากรณีระเบียบตรงนั้นว่าได้ไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยนะ ทำสักทีด้วยซ้ำไปใช่ไหม หลายคนมาบอกผมบอกโอ้มันจะพังลงมานะเพราะมันเก่าแก่เต็มที ดังนั้นเนี่ยเขาจึงบอกว่าก่อนจะดีไซน์หรือตัดสินใจก็ต้องปรึกษาประชาชนซึ่ง กระบวนการนี้ทางคณะกรรมการศาลได้ดำเนินการแล้วในกระบวนการวิธีการที่เราจะสร้าง ที่จะมีอนุสรณ์สถาน อันยิ่งใหญ่ ของท่านเจ้าพ่อพญาแลที่พวกเราทุกคนที่เป็นลูกหลาน นะเคารพนับถือไหม สิ่งหนึ่งที่ผมจะเตือนพวกเราไว้ หลายหลายคนอาจจะเห็นแล้ว ข้างหลังภาพของ อนุสรณ์ที่มีอยู่เนี่ยนะของเจ้าพ่อพญาแลท่านเขียนว่าไงรู้ไหมครับ ท่านเจ้าพ่อพญาแลท่านบอก บรรดา ลูกหลานทั้งหลายว่าจะปกครองเหมือนพ่อกับลูก ด้วยความปรองดองและสามัคคี เพราะฉะนั้น ถ้าใครเป็นลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลต้อง ปรองดองและ ขอบคุณครับ
นะครับเป็นสถาปัตยกรรมเพราะงั้นเราคงจะรู้ที่มาที่ไปนะครับอย่างย่อนะครับเราจำลองมาจากพระธาตุพนมซึ่งเป็นศิลปะของอีสานเราใช่ไหมครับนะครับใครเคยไปบ้างครับพระธาตุพนมครับ นะครับนี่จะมาอยู่ตรงที่ชัยภูมิบ่งบอกความเป็นอีสานของเรานะครับงั้นประกอบไปด้วยศิลปะล้านนาล้านช้างแล้วก็ความเป็นไทยคือภาคกลางนะครับ เพราะงั้นเรื่องราวทั้งหมดเล่าได้แล้วก็สี่ด้านก็คือบ่งบอกถึงความเป็นนักรบของเจ้าพ่อพญาแลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อาบรรลุได้ถอดออกมานะครับแล้วก็บรรจุเข้าไปในศาลเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะท่านอาสมานคำจตุรัสเนี่ยท่านได้มาเสริมในเรื่อง ผ้าที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดชัยภูมิคือผ้าไหมนะครับลายขอนาลีนะครับจะแกะสลักด้วยเลเซอร์นะครับยิงอยู่ที่บานประตู ให้เห็นเลยว่านี่คือชัยภูมินะครับ
ว่าเราอยากจะให้ศาลเจ้าพ่อของเราเนี่ยเมื่อ มีบุคคลภายนอกเข้ามาเนี่ยเป็นจุดที่แลนด์มาร์คอย่างที่พวกเราต้องการนะคะแล้วก็เป็นจุดที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจนะคะมติจะว่าอย่างไรก็ตามหรือท่าน การพิจารณายังไงก็ตามเนี่ยเราเห็นด้วย
ศาลเจ้าพ่อพญาแลหลังเก่าดั้งเดิมที่บอกว่ามีขนาดเล็ก นะครับมีขนาดเล็กดั้งเดิมนั้นควรจะอนุรักษ์ควรจะรักษาไว้เป็นอย่างยิ่ง หากเคลื่อนย้ายออกมาได้นะครับแล้วทำหลังใหม่ ก็ แล้วแต่จะพิจารณา หากย้ายไม่ได้ จะก่อสร้างครอบคลุมก็แล้วแต่ความสวยงามและก็ตามบริบทของการใช้งานบริเวณด้านในนะครับการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก โซนบวงสรวง โซน หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
นะครับก็ เป็นการออกแบบนั่นก็คือการบริหารจัดการหลักๆนั้นก็คืออยากเสนอแนะว่าให้จัดทำเวทีประชาพิจารณ์ให้ครอบคลุมเพื่อให้รองรับการทำงานของทางคณะกรรมการนะครับในเบื้องต้นขอบคุณมากครับ
เพราะว่าท่านก็พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์ตลอดจนการพัฒนาสิ่งแวดล้อมรอบด้านรวมถึงการเสนอสะพานข้ามแล้วก็การทำประชาพิจารณ์ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่เห็นครับ
คือมาเที่ยวชัยภูมิจะได้อะไรไปฝากญาติพี่น้องอาจจะได้แบบช่อกระเจียวแห้งสวยๆไปฝากเพื่อน มีหม่ำอร่อยๆไปฝากเพื่อนนะคะก็จะถามว่านั่นคือของดีชัยภูมิมีผ้าไหมสวยๆ
มันเป็นสิ่งเป็นต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทรุดโทรมหนักจริงๆเหมือนกับคณะกรรมการได้มานำเรียนให้พวกเราได้ทราบเนี่ยถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมานี่มันจะไม่คุ้มเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับก็คือการเปลี่ยนแปลงเพราะ ได้อาคารหลังนี้มาถือว่าสวยงามสวยงามจริงๆนะครับขออนุญาตชื่นชมนะครับถ้าไม่สามารถรักษาอาคารหลังนี้ได้เพราะทรุดโทรมมากจนไม่สามารถที่จะรักษาภาพเดิมไว้ได้นะครับชื่นชมว่าอาคารหลังนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุกคนทุกท่านเราบางครั้งต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าไปได้นะครับอันนี้ขอเติมครับท่านดรครับขอบคุณครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยคงจะมาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจหลังจากที่มีการ จัดสร้างหรือปรับปรุงศาลเจ้าพ่อแล้วนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อกี้มีท่านหนึ่งพูดถึงเรื่องของการจัดทำในเรื่องของร้านค้า สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ คนที่จะมากราบสักการะเจ้าพ่อนะครับ
ครับ
อันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชุมชนที่อยู่บริเวณ
โดยรอบครับ
หนองมะเท่า ต้องได้รับประโยชน์จากการปรับปรุงศาลเจ้าพ่อพญาแลนี่คือเศรษฐกิจที่จะตามมาสำหรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านคณะกรรมการนะครับ พิจารณาตรงนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ถ้าหอการค้าเองยินดีนะครับ ที่จะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการ ให้ข้อเสนอเป็นที่ปรึกษาให้ก็ได้นะครับ ในเรื่องหลาย ๆ อย่าง โดยส่วนตัวเห็นด้วยเรื่องงบประมาณผมไม่กังวลนะครับ กับแรงศรัทธาของการ ศรัทธาองค์เจ้าพ่อพญาแลผมเองเป็นคนกรุงเทพมาอยู่ได้ 23 ปีนะครับไม่ได้เกิดที่นี่แต่ขอตายที่นี่ขอบคุณครับ
ครับผมเทิดศักดิ์ บำรุงชัยรองประธานสภาทนายความจังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอีกสาขาหนึ่งที่เข้ามาร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิ เจ้าพ่อพญาแลนะครับแล้วก็เป็นกรรมการอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกัน ดังนั้นพวกเราพร้อมและโดยเฉพาะตรงนี้เป็นเรื่องของจิตอาสาทำเพื่อพวกเจ้าพ่อพญาแลหลายๆท่านเองก็ล้วนภาวนาตัวเองว่าสักชาติหนึ่งในชีวิตนี้ขอทำบุญทดแทนแผ่นดิน แล้วก็หลายๆท่านก็ได้ยินว่าจะขอตายที่นี่ถึงแม้ว่าไม่ได้เกิดที่นี่ ดังนั้นพวกเราที่มานั่งตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ก็มีเจตนาอันเดียวกันครับที่อยากจะทำอะไรให้เป็นรูปเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกับบรรพบุรุษของเราทำมาโดยตลอดนะครับตลอดระยะเวลา50กว่าปีที่ผ่านมานั้นก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่พวกเราทำและสิ่งที่พวกเราจะทำต่อไปนั้นก็ล้วนที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเช่นเดียวกัน สิ่งตัวอย่างที่จะทำนั้นทำโดยพลการไม่ได้ก็ขอกราบเรียนครับตามที่ท่านกังวลเช่นเดียวกัน พวกเราจะทำอะไรก็ต้องแล้วแต่จะต้องมีคำแนะนำ คำเสนอแนะ ก็คงจะต้องมีแต่ความยุติธรรมความสุจริตความเที่ยงตรงเท่านั้นที่จะไปอยู่รอดและปลอดภัยแล้วเจ้าพ่อจะต้องปกปักรักษาคุ้มครองคนดีเท่านั้น คิดดีทำดีปฏิบัติดีเจ้าพ่อชอบ ดังนั้นวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นมาร่วมด้วยช่วยกัน ดีครับที่พวกเราได้รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านบางครั้งพวกเรากรรมการเองอาจจะคิดไม่ทันคิดไม่ถึงแต่มาวันนี้ท่านพูดเป็นข้อมูลอย่างดีครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่ท่านได้แนะนำและเสียสละเวลาเอาความรู้ประสบการณ์ของท่านมาพูดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไปอยากให้ท่านเข้าใจว่าคณะกรรมการชุดนี้ มีความตั้งใจจริงอยากจะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเช่นเดียวกันครับในส่วนหนึ่งของคณะกรรมการในนามของกรรมการตัวเล็กๆคนหนึ่งก็ขอฝาก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มาตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้ พวกเรายังไม่คิดว่าเราจะทำอะไรโดยพลการเราจะทำไปด้วยกันด้วยมีเหตุและมีผลครับขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ เนื่องจากล่วงเลยเวลามาคือกำหนดการเดิมเราเที่ยงนะครับนี่ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ เราทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิก็จะนำทุกความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ สรุปนำเสนอจังหวัด และก็นำเสนอศาลคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลรวมทั้งนำเสนออำเภอเมืองชัยภูมิต่อไปนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ขอปิดเวทีการทำประชาพิจารณ์การก่อสร้างศาลเจ้าพ่อพญาแล ในวันนี้ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ขอกราบขอบคุณครับครับ